Round one. Ready, go!
ก็เสือกทุกเรื่องอ่ะน้องดูดิคดีใครไม่ได้กูเสือกหมดแสดงความคิดเห็นหมดผิดถูกกูไม่รู้คือเขาเรียกว่าเป็นทนายหัวขี้เลื่อยฟังไม่ได้ตับจับมากระเดียดข้อกฎหมายก็ไม่ค่อยแม่นข้อเท็จจริงก็ไม่รู้แต่กูอยากอวดรู้ไลฟ์สดไปวันๆก็ไม่เห็นมีอะไรดีงานการก็ไม่ทำ
ไม่เคยไปยุ่งนะถ้าบอกผมผิดมรรยาททนายความก็ไปร้องเนี่ยอย่ามัวแต่เห่าหอนอยู่ทางโซเชียลเดี๋ยวก็จะคิดว่าเป็นพวกหมาไอ้พิษสุนัขบ้าไม่ได้แคร์กับไอ้พวกนี้เลยไอ้พวกที่แหกปากทางโซเชียลเนี่ยส่วนใหญ่พวกกระจอกนั่นแหละถ้าคนจริงเนี่ยเขาไม่นั่งแหกปากก็สั่งคนมายิงแล้วนะพวกกระจอกใช้คำนี้แล้วกันชัดเจนไหม
หิวแสงไงหลงแสงไงพอเห็นผมแสงเยอะก็อยากจะมาเกาะก็แซะซะหน่อยก็ยังดีเหมือนกับเราไปให้ค่าความสำคัญมันคือเขาไม่ได้อยู่ในสายตาผมเลยอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเป็นใครชื่ออะไรก็ไม่รู้มันอยู่ในโลกนี้เปล่าไอ้คนเนี้ยผมว่ามันติ๊งต้องนะมันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านไปเรื่อย
ถ้ากลัวคนอื่นก็จะวิพากษ์วิจารณ์คดีของตัวเองก็อย่าเผือกมาหิวแสงเนี่ยเวลาจะไปศาลทีก็ไปออกข่าวออกอะไรเป็นข่าวผมก็มีหน้าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์วิเคราะห์ข่าวผิดมารยาทตรงไหนถ้าไอ้นักกฎหมายกระจอกเนี่ยถ้าคิดว่าผมผิดมารยาททนายก็แน่จริงเองก็ไปแจ้งความไปฟ้องเนี่ยจะนั่งเห่าอยู่ทำไมทางโซเชียล
มันเทียบกับผมได้เมื่อไหร่แล้วก็มาคุยกับผมความรู้มันเท่าหางอึ่งไปทนายผมเรียกว่าทนายหัวขี้เลื่อย
เคยเก็บมาคิดไร้ราคาไร้ค่าขอยืมคำพูดของท่านนายกประยุทธ์มาพูดคนไร้ค่าชัดเจนไหมไม่ต้องแปลผมเป็นคนอย่างนั้นนะจุกรูจุกรูจุก